นายนี่มันหาตัวยากจริงๆนะ
ฉันต้องเลี้ยงดูหลายปากท้องอยู่กับที่นานๆไม่ได้หรอกนะ
แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ต้องมีงานอดิเรกกันบ้าง
งานอดิเรกงั้นเหรอ ขอคิดดูก่อนนะ งานอดิเรกมันทำให้ฉันเสียเวลา ฉันเหมือนกระทาสให้กับงานของตัวเองอยู่แล้ว
งานสุจริตสินะ
เพราะจะได้ไม่มีปัญหาตามมาอย่างนั้นเหรอ
ก็นายพูดเองนี่เพื่อนว่าปัญหามันไม่ดีต่อธุรกิจ
แก
เฮ้ยนี่มันวุ่นวายจริง
อะไรวะ
ไอ้สารเลวเว้ย
อย่าให้มันหนีไปได้
มันหายไปไหนแล้ว
นั่นมันอยู่นั่น
เอาละ แกจะทำยังไงล่ะ
ฟังนะ ฉันไม่สนใจว่านายจะทำอะไรก็ช่าง เคยรู้จักชื่อโปรแกรมนี้ไหม Rainbow นะ
Gracias, Santiago.
เรนโบว์งั้นเหรองั้นก็แปลว่าแอสส่งพวกคุณมาน่ะสิ
เธอบอกว่าบางทีคุณอาจอยากตอบแทนบุญคุณนะ
ผมเป็นคนรักษาคำพูดซะด้วย งั้นมาคุยกัน